สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ วันนี้นะคะวันที่ 19 กรกฎาคมเนาะ เป็นวันเกิดของใครนะมุก
ของน้องพลอยค่ะ
แต่น้องพลอยอ่ะเขาอยู่กกอกนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาซื้อของขวัญวันเกิดให้น้องพลอยก่อน เพราะว่าเห็นน้องพลอยบอกว่าเดี๋ยวจะมาประมาณวันเสาร์ ก็เลยเดี๋ยวซื้อไปไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ส่วนอย่างอื่นก็ไม่บอกในนี้แล้วกันเพราะรู้ว่าน้องพลอยเขาดูอยู่
เล็งเป็นอะไรไว้ไหม
ไม่รู้เยอะแยะมากเลย ไม่รู้ว่าจะถูกใจน้องพลอยไหมนะคะ
เบนเทนน้องพลอยชอบไหม
นี่เหรอ
น้องพลอยชอบเบนเทนไหม พลอยอาจจะชอบอะไรที่ไม่ค่อยหวานหวานนะ
เป็นแมน
มันแมนอะ หลายชิ้นไหมหรือว่าชิ้นเดียว กำลังคุยกับมุกว่าจะเอาเป็นแบบชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวหรือหลายชิ้นดี
ประมาณ3มี2
รู้ว่าเขาชอบอะไร กระเป๋าคิตตี้นี่ก็เด็กไปเนาะ
ใช่ <laughs> น้องพลอยโต
หรือว่าเป็นกระเป๋า
อันนี้ก็น่ารักเนาะ
กระเป๋าก็ดีเพราะว่าน้องเขาไม่ค่อยจะ เหมือนกับว่าใช้ของจุกจิกเท่าไหร่
ใช่ ม่วง ขาว เหลือง มุก เอาสีอะไร ม่วงขาวเหลือง
ชมพู
ฮะ พลอยไม่ชอบชมพูนะคะ เหมือนมุกเลย
อ่า
ขาวกับเหลืองอะไรนี่
สีขาว สีขาวเพราะหนูชอบสีขาวชอบอะไรที่มันเปื้อนๆดี
สีขาวเนาะ นี่เนาะ เท่าไหร่อะ
โอเค
เจอแล้วค่ะ เป็นกระเป๋านะคะ เพราะว่ากระเป๋าเนี่ย น้องพลอยเขาก็ขนอะไรมาจะปาดงได้ ขนไปขนนู่นขนนี่ได้ ไปทงไปเที่ยวไปเรียนก็ใช้กระเป๋าใบนี้ได้เนาะ
อือฮึ
Enjoy today
จอยวันนี้อย่าไป enjoy yesterday
<laughs>
enjoy today not tomorrow
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักเนาะ
พวงกุญแจ
นี่น่ารักไหม
เมย์เป็นคนชอบพวกของพวกกิ๊กกี้อะไรพวกนี้ไหม
ชอบแต่ว่าไม่ชอบซื้อ
หรอ ชอบ
คือ
แต่ไม่ชอบซื้อ
ชอบมองชอบอย่างเงี้ย แต่ว่าจะไม่ซื้อเพราะว่า
หรอ
ไม่ชอบใช้
อ๋อ
แต่มันไม่ค่อยใส่อะไรได้มากหรอก มันตื้น
มันเหมือนมันจะนิ่มๆนะ
ๆค่ะ ก็เลือกไม่ถูก แบบ ไม่หนูว่าจะซื้อให้น้องพลอยตัวไหนคะ
อ๋อ
<laughs>
ตัวชื่อว่ามันเหมือนกันนะซ้ายกับขวา
แต่ว่ามันคนละแบบ
อ๋อนี่มีหู เอาตัวนั้นโอเค
เอาตัวไหนคะ
พี่ว่าตัวเล็กดีกว่า
ตัวนี้
นี่
เรียบร้อยแล้วค่ะ น้องพลอยน่าจะดูคลิปพี่เมย์อยู่พี่เมย์ซื้อของขวัญให้เป็นสิ่งนี้นะคะเรียกว่า
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์กันเลยนะ
เฉลยเลยเพราะว่าวันนี้วันเกิดน้องพลอยนะ เพราะว่าน้องพลอยอยู่ที่กกอกนะคะ ก็คง มาจำปาดงเมื่อไหร่ก็มาเอาของขวัญกับพี่เมย์นะกับลุงเหน่ง
แล้วน้องมุกก็มีซื้อด้วยไปละ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม วันนี้เรามาอยู่ที่ Keto House อุดรธานีนะครับผม นี่ครับผมมาเจอคุณแม่ด้วย ขออนุญาตคุณแม่ถ่ายแล้วเรียบร้อย <laughs> คุณแม่ขออนุญาตถ่ายนะครับ แป๊บหนึ่งพอดีว่าน่าสนใจที่นี่ ที่นี่มีที่พักด้วย แล้วก็มี ชาดาคาเฟ่อันนี้เป็นคาเฟ่เหรอครับแม่
ค่ะเป็นคาเฟ่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์คุณแม่ขึ้นหัวคลิปเลยดีกว่า คุณแม่อยู่ที่นี่มีอะไรบ้างครับคุณแม่
มีผลิตภัณฑ์ของคีโตค่ะเป็นแบรนด์ของคีโตเลยค่ะ
อ๋อ
ไอจะเน้นเป็นอาหารพวกเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ ลดความอ้วน
ครับ
แล้วก็ เพื่อสุขภาพคนที่เป็นโรคประจำตัวโรคเบาหวานไมเกรนความดันโรคไตสามารถมาแวะ
อืม
ชม ได้ค่ะเพราะว่าทุกคนที่มา ทานแล้วเอาไปกินแล้วมันจะได้ผลค่ะ
อ๋อ
ลดความอ้วนเนี่ยยิ่งได้ผลเลย
ลดความอ้วน
ค่ะ
แต่มีร้านกาแฟ
ค่ะร้านกาแฟก็ชาดาคาเฟ่ ร้านกาแฟของเขาก็อร่อยมีหลายหลายหลากค่ะ
อ๋อ อร่อย
กาแฟมะพร้าวกาแฟส้มอะไรมีทุกอย่าง
กาแฟส้ม
ค่ะกาแฟส้มก็มีกาแฟมะพร้าวก็มีค่ะ
อืม
ค่ะ
คุณแม่เป็นเจ้าของเหรอ
ไม่ค่ะเป็นไอ้อันพนักงานค่ะดูแลอยู่นี่ค่ะ
อ๋อเป็นผู้ดูแล อืม
เจ้าของร้านเพื่อนมีไอ้ ธุรกิจ
อ๋อหลายอย่างเนาะ
บ้านจัดสรร ค่ะมีห้องประชุมด้วยนะคะ
เพราะ มีห้องประชุมด้วย
ค่ะ
น้องนาเกลือ
ค่ะน้องนักเกลือห้องประชุมชั่วโมงละ100ห้องเล็ก จุประมาณได้5 ถึง 6 คนถ้าห้องใหญ่จาก30 คนชั่วโมงละ200
อืม
ค่ะ
บรรยากาศดีดีนะครับนี่
ค่ะบรรยากาศดี
ดูนะฮะ
จ้ะค่ะ
ไม่คิดโอ้โหสวยมากเลยนึกว่าอยู่แถวกรุงเทพนะฮะเนี่ย บรรยากาศจัดได้ดีมากเลยอะ
ไปถ่ายนั่นก็ได้นะคะเพื่อนนั่นอยู่ถ้าเป็นยูทูบเบอร์เพื่อนยิ่งชอบค่ะร้านกาแฟ
เนี่ยฮะ อ๋อเดี๋ยวผมเจาะที่ร้านนี้ก่อน
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมาก
มีสินค้าเยอะแยะเลย
ค่ะ
เมย์เป็นไงบ้างมามีสินค้าอะไรบ้าง
ก็จริงๆเมย์ตั้งใจมาดูพวกเครื่องปรุง
อืม
ที่สำหรับไม่มีน้ำตาลนะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเรากินทุกมื้อใช่ไหมทีเนี้ยคุณหมอบอกให้งดน้ำตาล ทีนี้เราก็ต้องหาเครื่องปรุงที่มันไม่มีน้ำตาลด้วย
อ๋อ โอ้นี่ก็จะมี
ทีนี้เสิร์ชหาว่าในอุดรมีไหมก็เจอที่นี่พอดีเลย
เหรอ
อืม
นี่นะฮะก็จะมีเครื่อง
เนี่ยอย่างที่หนูตั้งใจจะมาซื้อก็คือเป็นพวกน้ำตาลหล่ออังกล้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเราก็
น้ำตาลหล่ออังกล้วย
ใช่ คือ เป็นน้ำตาลที่ สกัดมาจากผลหล่ออังกล้วย
อ๋อ
อืม เขาบอกว่าดัชนีน้ำตาล GI เป็นศูนย์ไม่กระทบกับ น้ำอินซูลินในเลือด
ไม่น่าเชื่อว่าบนโลกเรามีน้ำตาลมากกว่าน้ำตาล <laughs> อย่างเดียวด้วย
ค่ะใช่ มีหลายอย่างด้วยค่ะมีหญ้าหวาน
อืม
เจ้าหวานก็มีเหรอครับแม่
ค่ะนี่ไงหญ้าหวานค่ะมีหญ้าหวานหน่อห้างกล้วยแล้วก็
อ๋อ
อืม
น้ำตาลไอ้ นี่ค่ะอิลิกค่ะน้ำตาลอิลิกค่ะ
ครับ นี่
อืม
น้ำตาลอิลิกจะแทนน้ำตาลที่เรากินเนี่ยไอ้ตามท้องตลาดมันจะไม่มีอันตราย
เนี่ย ครับ
พวกที่เป็นเบาหวานอะไรกินได้ค่ะเพราะว่ามันจะทำ
อ๋อ
แตกต่างจากน้ำตาลที่ตลาดมากมากของที่นี่ไม่มีตามไอ้เหมือนท้องตลาดค่ะไม่ว่าเป็นซอสเป็นอะไรเกลือ
ครับ หล่ออังกล้วย
ค่ะ
หล่ออังกล้วย
ไม่มีอันตรายเพราะว่าส่วนมากคุณหมอก็แนะนำ
อืม
หวานกว่าน้ำตาล7 เท่า
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห ฉะนั้นใครที่ ขาดหวานไม่ได้ก็
ใช่ค่ะ ขาดหวานไม่ได้ค่ะ
ใครอยู่แถวอุดรธานีมาที่นี่นะครับ
ค่ะ
คีโต
ขาดหวานไม่ได้
นี่น้ำตาลเยอะแยะเลย แล้วมีเกลือด้วยนะเมย์ดูดิ
ใช่
ค่ะมีเกลือด้วยค่ะเกลือหิมาลัยเกลือชมพูเกลือดำ
มีเกลือเกลือก็มี เกลือหิมาลัย เกรดพรีเมียม
ค่ะ
ใช่ ซื้อกระปุกเล็กก็ได้
ถ้าพี่ ถ้าพี่ตอนเป็นเด็กก็รู้แต่เกลือถุงละบาทนะ
อันนี้เกลือดำ
เกลือดำ
อันนี้เป็นเกลือเพื่อสุขภาพนะครับ
ค่ะเกลือเพื่อสุขภาพ
อืม
ทำไมอันนี้มันต่างกัน อ๋ออันนี้ดอกเกลืออันนี้เกลือ
ค่ะเป็นดอกเกลือ มีข้างล่างก็มีอีกดอก
คีโตเฮาส์ แล้วก็มีพวกบุพวกอะไรต่างๆด้วยบุเส้นพวกนี้
ค่ะบุกเส้นก็มีนะคะ
บุเส้นนี่มันดียังไงเมย์
ไอ้มาทำมาจากหัวบกค่ะมันไม่ใช่แป้งที่แบบเหมือนพวกไออาหารเจเขาเอาไปทำกินนะคะ
อ๋อ
ค่ะ อันประเภทนี้เลยค่ะที่ว่าเป็นปลาหมึกเป็นเห็ดเป็นอะไรก็จะเอามาจากบก ไอหัวบกค่ะก็จะทำเป็นหลาย
อืม
ครับ
รูปแบบรูปลักษณ์เป็นเส้นและสปาเกตตี้
อืม สปาเกตตี้ก็มี
ค่ะค่ะก็ทำมาจากหัวบกหมดอะค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นเม็ดข้าวเม็ดข้าวเขาเรียกว่าเม็ดข้าวหอมมะลิ
เม็ดข้าว
เนี่ยก็ไปทำไปล้างน้ำแล้วก็มาผัด
ครับ
หรือจะไปลวกผ่านความร้อนแล้วมากินแทนข้าวเหมือนข้าวสวยเราค่ะ
หอยนางรมคีโตก็มี
อืม
ค่ะมีค่ะส่วนมากไอ้ผลิตภัณฑ์จะเยอะกว่านี้ค่ะนี่ขายไปเกือบหมดแล้วของยังไม่มาค่ะ
ครับ หอย
อืม
อันนี้มันเป็นในน้ำอันนี้น้ำสละคล้ายๆเฮลบูบอย
น้ำจิ้มสุกี้คีโต อ๋อน้ำสลัดเฮลบอน
คล้ายๆเฮลบูบอยค่ะจะผสมน้ำตาลผสมมะนาวโซดา
ครับ
เหมือนเฮลบูบอยเลยค่ะนี่เป็นหัวเชื้อ
อืม ครับ
มีหลายกลิ่นกินสลัดกินโคลากินอะไร ส้ม
นี่นะครับน้ำจิ้มก็มีนะครับน้ำจิ้มสุกี้คีโต
ค่ะน้ำจิ้มทางหมูย่างก็มีค่ะ
ผมถ้าไปร้านทั่วไปเนี่ยจะไม่เห็น
จิ้มหมูย่างตัวนี้ก็มี
แต่ที่นี่มี ซอสพริก น้ำจิ้มคีโตคีโตนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
มีซอสพริกซอสมะเขือเทศ
ซอสพริกซอสมะเขือเทศซอสมะเขือเทศ
ค่ะ ค่ะซอสมะเขือเทศก็มี
โซเดียมต่ำ
อ่านดูโซเดียมก็ได้ค่ะ
คนเป็นโรคไตไง
โซเดียมต่ำ อ๋อบางคนเป็นโรคไตกินโซเดียมเยอะไม่ได้ ก็จะมีพวก แบบนี้บริการด้วยของดอยคำนะครับ ให้ดู นี่ซอสนี่ โอ้เยอะแยะมากมายเลยครับ อันนี้ก็ผมไม่เคยเห็นนะครับ ตาเด็กสมบูรณ์สีนี้ ซีอิ๊วขาวออร์แกนิกเนี่ย ดูนะครับ ซีอิ๊วขาวออร์แกนิก
เป็นแป้งก็แป้งแอลมอนด์ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแป้ง
หอย
คล้ายๆว่า
ถั่วเนาะ
no แป้ง
เป๋าฮื้อ
no น้ำตาล
ค่ะ
น้ำปลาร้าก็มี
no แป้ง no น้ำตาลถ้า เราทานแป้งทานน้ำตาลก็อันตราย
อันนี้ลดโซเดียม น้ำปลาร้าลดโซเดียมนะครับ
ค่ะ
ทานก็จะไม่บวมโซเดียม
ค่ะ
นะ
น้ำปลาร้าปรุงรสอันดับหนึ่ง
ค่ะเราปรุงรสอันดับหนึ่งอร่อย
ของคนรักสุขภาพ
ค่ะ
โอ้เยอะแยะ อ๋อ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้คุณเมย์เลือกของก่อน
ค่ะส่วนมากจะเป็นแค่เครื่องปรุง
อ่า
จริงๆที่เนี่ยมีขนมหวานด้วยนะที่เขาไม่ใช้น้ำตาลแบบว่าน้ำตาลทั่วไปอ่ะเขาใช้น้ำตาลแบบพวกหล่ออ้างกล้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่กินดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะรู้สึกกินแล้วมันจะอยาก
จะอยากจะกินอีกใช่ไหม
ใช่อยากจะกินของหวานอะไรอย่างเงี้ย
มัฟฟินก็มีนี่นะครับของหวานก็มี นี่ฮะปึ๊บ เต้าหวยมะพร้าวอ่อนก็มีนะครับ
เนยคีโตก็มี
โอเคนะครับผม Keto House อุดรธานีนะครับ ใครที่ สนใจก็มาที่นี่ได้ อ๋อนี่ถ้าเป็น น้ำขิงเขาจะใส่ เป็นสติกเกอร์แบบนี้นะครับ ความหวานจากธรรมชาติ เนี่ย หล่ออังกล้วย นี่ Coffee Keto ครับ Coffee Keto พะแนงไก่คีโตนี่ ดูฮะพะแนงไก่คีโต มีหลายอย่างเลยครับ หมูตุ๋นพริกคีแกงคีโต พะโล้หมูคีโต พะโล้หมูคีโตโอ้โห แกงเผ็ดหน่อไม้คีโต ครบเลย โกโก้คีโตฮะ โอ้โห แหล่งรวมจริงๆนะเนี่ย โกโก้คีโตบราวนี่อบกรอบคีโต คีโตทุกอย่างครับเนี่ย แทบจะทุกประมาณ 80% นะครับจะมีคำว่าคีโตหมดเลยอะ เนี่ย เห็ดหอมทรัฟเฟิลคีโตเห็นไหมครับตัวเนี้ยคีโต ไอ้นี่ก็คีโต คีโต clean ธรรมชาติ คีโต ผมอยากจะลองทานอันนี้ดูนะครับเห็ดหอมทรัฟเฟิลเอานี่ก่อน
ขายดีดี
นี่ ขายดีเหรอครับไม่
อะไรพี่เหน่ง
เห็ดหอมทรัฟเฟิลคีโต ปึ๊บ
อันนี้มีอะไร
เป็นไงบ้างเมย์ได้อะไรบ้าง
อุ้ยมีราสเบอร์รี่แช่แข็งด้วย คือเปลี่ยนหมดเลยพวกน้ำปลากับซอสหอยแล้วก็ปลาร้า เพราะว่าซีอิ๊วขาว เพราะว่ากินป่นบ่อย ก็เลยจะเอาน้ำปลาร้าที่ไม่ได้ใส่น้ำตาล
นี่ฮะมาซื้อวันนี้ มาจากสกลนะฮะเนี่ย
โอ้เหรอคะ
มาอุดรโดยเฉพาะมาที่ร้านนี้เลยนะแม่
ขอบคุณมากค่ะ คนมาจากสกลจากเลยก็มีนะคะ
ครับ แฟนผมบอกว่าต้องมา
พอดีคุณหมอให้งดหวาน
เนี่ยค่ะ
อืม
จะไม่หวานมาก
ถ่ายแล้ว
คุณแม่นะครับ มอบ <laughs> ของให้ลองชิมดูด้วย
เป็นชีสเค้กคีโตนะคะ
อ๋อ
อร่อย
นี่นะครับ
อืมหอมมากเลยอ่ะ
ไอ้ใกล้เคียงไอ้ขนมไอ้นั่นเลย ใกล้เคียงขนมไอ้ ทั่วไป แม่ก็ชอบกิน
อืม
ไม่ลองชิมดูสิ อืม
อืม
น่าจะอยู่แถวนี้นะบ้านเราเนี่ย
อร่อยนะ
<laughs> จะได้รู้สึกว่าไม่ขาดขนม
นี่ลองชิมดูอร่อย
มาลองชิมนะ เป็นขนมที่คุณแม่ ให้ทานลองชิมดูนะครับ ลองเทสดูมารีวิว อืม ผมเชื่อแล้วว่า คนที่ ไม่ทานน้ำตาลเนี่ย แต่ว่าพยายามลดน้ำตาลเนี่ยกินแบบคีโตเนี่ยยังรู้สึกเหมือนว่า ไม่ขาดขนมอยู่ดี
อ๋อสามารถไม่เข้าบริษัทเลยนะคะเราออกไปทำงานข้างนอก
โอเคครับประมาณนี้ อืม